นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ณ บัดนี้ ถึงเวลาฟังธรรม ถึงเวลาปฏิบัติธรรมะ ได้เวลาอันดีให้พากันตั้งอกตั้งใจ ความตั้งใจเป็นหลักปฏิบัติอันสำคัญ คนเราทุกคนนั้นถ้าไม่มีความตั้งใจในใจของตนนั้น เรียกว่าใช้การไม่ได้ ความตั้งใจความตั้งสัตย์ความอธิษฐานในใจจึงเป็นหลักปฏิบัติอันสำคัญ ฉะนั้นการปฏิบัตินี้ เราจะต้องฝึก การนั่งสมาธิภาวนาให้เป็นหลักจิตใจของตนตลอดไปจนหมดลมหายใจ การนั่งสมาธิภาวนา ให้พากันนั่งขัดสมาธิ แสดงความองอาจกล้าหาญ ว่าจิตใจของเรา จะให้เหมือนเพชรคือว่าแข็ง แข็งแรงแข็งแกร่ง สู้กับกิเลสมารสังขารมารในใจให้ได้เรียกว่าเพชร เมื่อเรานั่งขัดสมาธิเพชรแล้ว เอามือขวาทับมือซ้ายตั้งกายให้เที่ยงตรงหลับตา เมื่อหลับตาแล้วก็ให้เป็นหลัก อย่าให้เพียงว่าหลับหลับมึนมึนอยู่อย่างนั้น ต้องเอาให้มันจริงควบคุม ปริมณฑล ที่เมหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบนี่แหละ ชื่อว่าการภาวนา ทำให้เกิดให้มีขึ้นที่นี่ ไม่ให้จิตนี้แส่สายลุ่มหลงไปตามคนสัตว์วัตถุธาตุทั้งหลายไม่ให้หลงไหลไปตามสมมุติของโลก ให้จิตใจมาสงบตั้งมั่นทวนกระแสใจของตนเข้ามา จิตใจของเราจริงๆไม่ได้อยู่นอกกายมีอยู่ในกายมีอยู่ในจิต สิ่งนี้ก็คือจิตใจดวงที่มีความรู้อยู่ ดวงจิตดวงใจที่มีความรู้อยู่นี้นับตั้งแต่เรามาเกิดในท้องแม่จนคลอดออกมาจนเจริญวัยใหญ่โตแก่เฒ่าชรามาแล้ว บางคน ก็จิตใจอันเก่านั่นเอง แต่ว่าจิตดวงนี้ ทานศีลภาวนา ยังไม่มากยังไม่พร้อมพอ จิตดวงนี้จึงได้หลงไปตาม วัยต่างๆที่ผ่านมา ประถมวัยคือวัยแรกเกิดวัยแรก วัยเด็ก มันก็ผ่านมา มัชฌิมวัย ผู้ผ่านมัชฌิมวัยปานกลางไปก็มี ผู้ยังไม่ผ่านก็ผ่านไปโดยลำดับ เมื่อวัยต่างๆผ่านไปนี่แหละ จิตใจที่ยังไม่ได้อบรม ให้รู้แจ้งเห็นจริงเสียก่อน เมื่อผ่านวัยต่างๆไปใจดวงนี้มันก็หลงไปตามอารมณ์ต่างๆตลอดกาล ในทางพุทธศาสนาท่านจึงมีวิธีการ ให้ภาวนาบทนั้นบทนี้มีพุทโธธัมโมสังโฆเป็นต้น หรือว่าภาวนาอนาปาลมหายใจทุกลมหายใจเข้าออกไม่ให้จิตใจเผลอ ให้กำหนดได้ว่าลมหายใจเข้าไปแล้ว ถ้าออกมาไม่ได้ก็ตายได้ อันนี้เรียกว่านึกมรณะกรรมฐานไปในลมหายใจเข้าออก ผู้มานึกมาคิดมานึกอย่างนั้นก็จิตใจดวงผู้รู้อยู่นี่แหละ แล้วว่าเอาใจสอนใจ เอาจิตสอนจิตเอาตนสอนตน พระธรรมมีในคำสอนที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้นี้จะต้องอาศัยอย่างนี้ จึงจะเข้าใจจึงจะรู้ได้เข้าใจ อาจารย์เจ้าทั้งหลายท่านจึงเปรียบเทียบให้เราผู้ปฏิบัติตามภายหลังให้เข้าใจว่า ท่านชักลูกเปรียบมาว่าช่างตีเหล็กสมัยโบราณ เขาเอาเหล็กตีเหล็ก กลายเป็นมีดพร้าจอบเสียนเสียมขวานไปได้ คือเหล็กที่จะมาตีเป็นมีดเป็นพร้าเป็นขวานเป็นเครื่องใช้ไม้สอยของมนุษย์สมัยโบราณหรือสมัยนี้เขาก็ยังตีอยู่ เหล็กที่ตีก็เป็นค้อนเหล็ก ค้อนเหล็กค้อนรองค้อนทั่งอยู่ข้างล่างก็เป็นเหล็ก ทีนี้เมื่อมีเหล็กสามเหล็กอย่างนี้ ทำอย่างไร ก็เอาเหล็กที่จะต้องการทำเป็นมีดพร้าจอบเสียมขวานเครื่องใช้ไม้สอยไม่ว่าอะไรทั้งหมด เอาเข้าใส่ไฟ เผาจนแดง สูบเข้าจนมันแดง แดงแล้วก็มีครีมอีกคาบเอาจับออกมามาตี ทีนี้ถ้าหากว่า เหล็กมันยังเป็นท่อนใหญ่อยู่ อันนั้นจะต้อง จะต้องลงคะเนินนะลงคะเนินคือคือว่าหลายหลายคนมาช่วยกันตี ตีจนกระทั่งว่ามันเล็กลงเล็กลงจนใช่การตัดออกมา จะทำมีดพร้าจอบเสียมอะไรก็ เอาตามส่วน แล้วก็ตีคนเดียวมัน เอาเหล็กตีเหล็กนั่นแหละ พอเหล็กมัน หายแดงแล้วก็เอาเข้าใส่ไฟใหม่ แดงแล้วก็เอามาตีใหม่ อย่างนี้แหละ จนตีมีดสำเร็จ ตีพร้าตีขวานอะไรก็สำเร็จลงมาหมดทุกอย่าง อันนี้โบราณอาจารย์เจ้าทั้งหลายเปรียบไว้ให้เราเอามาคิดมาภาวนาดู เหล็กจะกลายไปเป็นเครื่องใช้ไม้สอยก็ต้องอาศัยเอาเหล็กตีเหล็กคนเป็นผู้จับเหล็กมาตี การเจริญสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานการทำบุญให้ทานเรียกว่าทานบารมี ศีลบารมีเนกขัมมะบารมีปัญญาบารมี วิริยะบารมีขันติบารมีสัจจะบารมีอธิฐานบารมีเมตตาบารมี อุเบกขาบารมีที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ ก็เอามาฝึกฝน กายวาจาจิตของเราทุกคน เหมือนเหล็กตีเหล็กนั่นแหละเอาจิตใจผู้รู้ผู้เห็นจิตใจในตัวเรานี่แหละ มากำหนดพิจารณาผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกตับไตไส้พุง แม้จิตใจนี้จะอยู่ภายในนี้ก็ตามมันหารู้ไม่ว่า ร่างกายสังขารของตัวเอง <coughs> ที่มาโยอาศัยนี้ มันเต็มไปด้วยปุโพโลหิตเต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆ เมื่อเกิดมาแล้วก็มีชราความแก่มีพยาธิความเจ็บไข้ได้ป่วยบังเกิดมีขึ้นเสมอเป็นคราวๆวันสุดท้ายแห่งชีวิตของแต่ละบุคคลก็คือ มรณะมรณังความตาย ก็จะมาตัด ชีวิตลงไป นี่เราต้องภาวนาเพียรเพ่งดูในกายในตัวในจิตภายในหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบเข้าไป เดี๋ยวนี้จิตมันไม่ได้มองตัวเองมันมองออกข้างหน้าข้างข้างนอก ไม่โอปนยิกธรรมไม่น้อมเข้ามา ไม่เอามาเตือนใจจิตใจมันก็ออกนอก แทนที่มันจะนั่งดูนอนดูพิจารณาอยู่ก็จิตมันก็อยู่ภายในนี้จิตดวงผู้รู้อยู่นะ แต่ด้วยอำนาจกิเลสมารสังขารมารขันธมารมันไม่ยอมไม่ยอมให้พินิจพิจารณา มันให้ฟุ้งซ่านรำคาญไปภายนอก ดิ้นรนวุ่นวายไปตามกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา เอาตัณหาออกหน้าออกตาอยู่ตลอดเวลา เจ้าราคะตัณหาอันนี้แหละ เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ผู้ปฏิบัติธรรมกรรมฐานทั้งหลาย ก้าวหน้าไปไม่ได้มีแต่จะถอยหลังเข้าคลอง เพราะไม่ดูกรรมฐานก้อนกรรมฐานอสุภกรรมฐาน อันมีอยู่ในตัวอันมีอยู่ในกายนี้ ตัวของคนเรานี้ท่านว่ามันมีบาดแผลอยู่ตั้งเก้าแห่ง แต่จิตผู้อยู่ภายในมันก็ไม่เห็น บาดแผลคือว่าสิ่งที่เป็นช่องเป็นที่ไหลเข้าเทออก ซึ่งของปฏิกูล ตามีสองปล่อง สองช่องสองปล่อง แทนที่จะมากำหนดพิจารณาให้เห็นว่าลูกตาของตัวเองที่เห็นรูปต่างๆนั้น มันเห็นหรือไม่ว่าลูกตาเป็นอย่างไร กระบอกตาเป็นอย่างไร น้ำเลือดน้ำเหลืองที่มาเลี้ยงร่างกะมาเลี้ยงตาได้พิจารณาหรือยัง เมื่ออยู่ดีสบายตานี้ กิเลสมนุษย์คนเราก็มักจะมาเห็นว่าตางาม งามจริงไหม ถ้างามก็คงไม่มีขี้ตาไหลออกมา ถ้างามจริงก็คงไม่มีน้ำตาไหลออกมา ทุกคนก็ย่อมเห็น เคยเห็นนับตั้งแต่เด็กเล็กจนถึงคนใหญ่ ถ้าไม่ถูกต้องตามความประสงค์ของตนหรืออะไรผิดหวังขึ้นมาร้องไห้ น้ำตานี่ก็ไหลออกมาไม่รู้มันมาจากไหน เมื่อความเศร้าโศกเสียใจ โลกตายเสียเมียตายจากพลัดพรากจากของรักของชอบใจ น้ำตามันไหลออกมา เป็นน้ำเป็นท่าไหลออกมาอย่างนั้นแหละนั่นแหละ ดูนะ ความทุกข์ความเดือดร้อนมันไหลออกมา แล้วก็ทวารทั้งเก้าตาสองหูสอง หูนี่ก็ไหลออกซึ่งของโสโครกปฏิกูล บางคนก็หูหนองหูเน่า หูมันเป็นโพรงมันเน่า ก็เป็นทุกข์เป็นร้อนเพราะหู จมูกมีสองปล่อง จมูกหรือว่าดังมันมีสองปล่อง เจ้าดังเจ้าจมูกนี่ก็ไหลออกมาด้วยน้ำมูก ถ้าเกิดคราวไหนเป็นหวัดขัดจมูกแล้ว ไหลไม่หยุดไม่ยั้งเลย นั่นแหละ ทวารทั้งเก้า ตาสองหูสองป่องแล้วก็จมูกสองป่อง เป็นหกแล้วนะ แล้วก็ปากหนึ่งหนึ่ง เจ้าปากนี่ไม่ใช่ของเล่น โสโครกปฏิกูลสำคัญ เพราะว่าเป็นทางลำเลลำเลียงอาหารการขบฉันอะไรต่อมีอะไรแหละ จะกินอาหารก็ เอาเข้าทางนี้ เวลาเอาเข้าไปนั้นรสอร่อยอร่อยหอม ประดับประดา ตกแต่ง ก็ให้ดูให้มันทั่ว เวลาเข้าไปทำไมจิตใจมันเห็นเป็นอย่างหนึ่ง เวลามันไหลออกมา มันมาทางไหนไปไหนกัน ก็ให้ดูสิ พิจารณาอยู่ในตัวนี้ให้จิตผู้อยู่ภายในดูของจริง ไปดูคนอื่นนั้นไม่จริง ดูตัวของเราเองนี่แหละ เห็นไหมคือว่าทวารทางเก้ามันทะลุ เป็นบาดเป็นแผลใหญ่ๆไม่หาย ตั้งแต่เกิดจนตาย บาดแผลทางอื่นยังยาหายได้ ทวารทางเก้านี่หามารักษาไม่หาย ถ้าปิดก็ตาย ถ้าเปิดไว้ตามธรรมดาก็ คอยยังชั่วหน่อย นี่แหละดูสิ ไปอยู่ที่ไหน ทวารทั้งเก้าไหลเข้าเทออกซึ่งของโสโครกปฏิกูล จะมาหัวเราะเข้าใจว่าเรา ยังเด็กยังหนุ่มเราไม่แก่ไม่ชรา เรายังไกลจากความตายได้หรือ มันตายไปทุกชั่วโมงนาทีวินาที มันแก่ไปทุกชั่วโมงนาทีวินาทีมันตายอยู่ตลอดเวลามันเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ตลอดกาล อันโลกประขันอันนี้ จิตหลงมันจะมานั่งคอยจ้องจะเอาความสุขในเนื้อในหนังใน ทวารทั้งเก้า เพราะไม่กำหนดพิจารณาให้เห็นแจ้งด้วยปัญญาอันชอบ ทวารปากนี่สำคัญมากปากนี่ พูดมากปากเปียกก่อน ไม่เฉพาะแต่สิ่งปฏิกูลที่ไหลเข้าไป มันมีปาก เขาว่าปากเหม็น ปากเหม็นปากหอม มีเหม็นมันก็มีหอม คำว่าเหม็นนั้นเหม็นตามธรรมชาติอันนั้นก็พอทำเนา เหม็นด้วยปาก ปากไม่ดี ปากบาป ด่าคนอื่นได้แต่ว่าด่าตัวเองไม่ได้ กินตัวเองได้แต่จะทานให้คนอื่นกินไม่ได้ นี่แหละปาก ปากนี่มันมีลิ้นไม่มีกระดูกด้วย กระดกไปกระดกมา ถ้ารสอาหารการกินมันอร่อยอร่อย ชอบใจยิ้มแย้มแจ่มใส กินเท่าไรก็ไม่พอ ถ้ามันขมมันฝาดมันเฟื่อนมันไม่ถูกลิ้นปากก็น่าหิ้วคิ้วขมวด หรือวันไหนเวลาใดอาหารไม่ถูกปาก ถูกไม่ถูกลิ้นความจริงมันถูกอยู่แต่ว่าไม่ถูกใจ ใจภายในน่ะมันไม่ชอบคอพอใจจะเลือกกินแต่รสอาหารการกิน หารู้ไหมว่าอาหารที่ตัวเองกินเข้าไปมันไปไหน เข้าไปในกระเพาะอาหารใหม่ ไปเน่าไปบูดอยู่นั่นแล้วก็ ส่วนหนึ่งก็ไปเลี้ยงร่างกาย ให้ประทังเป็นคนต่อไปไม่ให้ตายง่ายๆส่วนเศษอาหาร ก็ไหลลงไปตามลำไส้ใหญ่ เราไปถ่ายกันทุกวันทุกวันก็ดูสิ มันสวยงามที่ไหน กลิ่นหอมที่ไหน ตกแต่งได้หรือไม่ เวลาบริโภคเข้าไปก็ตกแต่งให้มันดิบดีอย่างนั้นอย่างนี้ ต้องภาวนาให้มันเห็นในใจไม่ใช่ว่าคำพูด เพ่งในใจให้มันเห็นในใจนะ จนมันถอนออกได้ ถ้ามันเห็นแจ้งชัดลงไปในจิตใจของตัวเองมันถอนได้ละได้ บางคนเขากำหนด ลำไส้ใหญ่ลำไส้น้อย ตับไตไส้พุงอะไรมันรวมกันอยู่ เหมือนกับไม่ไม่ร้อยปลา เป็นพวงอยู่ จนกระทั่ง จะกินอาหารไม่ได้ละเมื่อมันเห็นในใจเบื่อหน่าย เหมือนญาติโยมเขาไปซื้อลำไส้ของหมูมากิน ตับไตไส้พุงอาหารสัตว์เอามากิน แต่ไม่ได้แกง ลำไส้ของตัวกินสักที ถ้าลองเอาลำไส้ของคนอื่นก็ตามของเราก็ตามออกมาต้มแล้วก็ใส่หอมกระเทียมอะไรมันอร่อย ให้หลวงตาหลวงพี่กินลองดูฉันลองดู ถ้ากินไม่ได้ละลากออกละนะ ทำไมไส้คนอื่นสัตว์อื่นทำไมกินได้ไส้ตัวเองกินไม่ลง ยังไม่ได้กินแหละบางคราว เวลาคนเรา เจ็บไข้ได้ป่วยเข้าโรงพยาบาลถูกผ่า กระเพาะอาหารลำไส้ ไปเห็นแล้วเอ๊ะกระเพาะอาหารของคนของสัตว์เนี่ยมันก็เหมือนกัน ทำไมเราไปชอบกิน ลำไส้หมูลำไส้งัวควาย มันเห็นลำไส้ของคนล่ะไม่อยากกินละมัน กินไม่ลง นี่คือว่าสิ่งที่เห็นด้วย ตาตัวเอง ด้วยสติปัญญานั้นมันเป็นอย่างหนึ่ง เมื่อจิตไม่เห็นกายนี่จิตมันก็หลงในกาย ถ้าจิตมันเห็น อาหารการกิน ตามดูลงไป มันไม่น่ายินดีพอใจ มันเป็นสิ่งปฏิกูลโสโครก คือร่างกายของคนเรามันก็เป็นของเน่าของเปื่อยอยู่ตลอดเวลาชำรุดทรุดโทรม จะต้องอาศัยธาตุอาหารเหล่านี้แหละไปหล่อเลี้ยงพอให้ประทังไป เหมือนกับล้อเกวียนที่มันชำรุดทรุดโทรมมนุษย์ก็เอาไม้ไผ่มาขนาบทั้งสี่ด้าน ก็ลากไป ได้บ้าง มันหนักเข้าไปแล้วก็ลากไม่ไหวก็ทิ้งละ ฉันใด สารีระร่างกายของมนุษย์คนเราทุกๆคน ก็เหมือนล้อเกวียนรถที่มันชำรุดเสียหาย กำหนดดูให้รู้ ทวารทั้งเก้า อันมีอยู่ในตัวแท้ๆก็ไม่พิจารณา กินเข้าไปทุกวันทุกวันอาหาร ก็ไม่ได้คิดไม่ได้อ่านไม่ได้ตามดู ดูแต่มันอยู่ภายนอก เข้ามา เมื่ออาหารนั้นจะเข้าปากก็ดูให้มันดี เมื่อมันเข้าไปในปากแล้วไปบดไปเคี่ยวผสมน้ำลาย ก็คายออกมาดูก็ไม่เป็นน่ากิน เหมือนลากหมาเหมือนอาเจียนออกมาอย่างนั้นแหละ แต่ว่าจิตนั้นไม่พินิจพิจารณา อสุภกรรมฐานมีอยู่ในนั้นแต่ไม่พิจารณา มันไปติดอยู่ในรสอาหารการกิน ถ้าวันไหนรสอาหารดีจิตเยจิ้มแย้มแจ่มใสลืมภาวนาไป ถ้าอาหารไม่ดีก็ ไม่สบายใจ ใจมันสบายตามรสอาหารการกิน นี่คือจิตมันยังไม่ภาวนายังไม่เห็นแจ้งด้วยปัญญาอันชอบ มันเห็นมืดอยู่มันอยู่ในที่มืด จิตนี่มันอยู่ในที่มืด มืดแปดด้านมืดสี่ด้านมืดสิบทิศ เมื่อจิตมันมืดมองไม่เห็นปัญญาไม่เกิดเรียกว่ามันตกนรก ตกนรกมืด ไม่รู้ไม่เห็นไม่เข้าใจอะไรทั้งนั้น มีแต่โมโหโทโสฟุ้งซ่านรำคาญอยู่ตลอดกาล อันนี้ท่านว่าสัตว์นรก แม้ตัวจะมาเกิดเป็นคนแล้วก็ตาม ในจิตในใจมันยังมืดอยู่ ปุถุญโนปุถุชน มืดแปดด้านมืดสิบด้าน ไม่รู้ว่าตัวมาจากไหน มาเกิดชาตินี้ เมื่อเกิดมาชาตินี้แล้วตัวเองจะไปไหน จะไปอบายภูมิหรือจะไปสวรรค์เทวโลกหรือจะมาเกิดเป็นคน รู้หรือไม่ ถ้าไม่รู้ก็รีบภาวนาเข้า อย่ามามัวหลับหลับไหลไหลฟุ้งซ่านรำคาญอยู่ตามอำนาจกิเลสราคะโทสะโมหะเลย ดูทวารทั้งเก้าของตัวเองมันบาดแผลตั้งเก้าแห่ง แล้วเป็นบาดแผลที่เรียกว่าใหญ่ด้วย รักษาไม่หายด้วย ถ้าเป็นบาดแผลใหม่แล้วก็ถึงขั้นตายแล้ว แต่นี่มันบาดเก่าแผลเก่า เลยไม่กำหนดพิจารณากัน ไอ้เจ้าจิตโมหะจิตหลงจิตอวิชชาอันนี้ก็มาหลงอยู่ในนี้แหละ ตัวของเรา ตาของเราหูของเราจมูกของเราลิ้นของเรากายของเรา ทวารหนักทวารเบาของเรา สิ่งเหล่านี้เราจะต้องกำหนดพิจารณาดูให้แจ่มแจ้งภายในจิตใจของตัวเอง แล้วถ้าจิตใจขณะใดเวลาใดมันไม่ชอบพิจารณาก็ตัวเองต้องดุด่าว่าร้ายให้ ทรมาน ทรมานจิตใจให้มันกำหนดพิจารณาก็ กำหนดไม่ได้พิจารณาไม่ได้มาอยู่ทำไม ในร่างกายสังขารนี้ ทำไมไม่ตายเสียแต่ยังไม่เกิดมา เกิดมาแล้วจะเป็นคนขี้เกียจขี้คร้านพิจารณา ร่างกายสังขารของตัวเองใช้ไม่ได้ เวลานั่งเวลานอนเวลายืนเวลาเดินก็อยู่ในร่างกายสังขารอันนี้ จะให้กำหนดพิจารณาให้เห็นว่าอสุภกรรมฐานมันเป็นอย่างไร ธาตุกรรมฐานเป็นอย่างไร ในร่างกายสังขารนี้ไม่กำหนดไม่พิจารณา เกิดมาทีแรกมันได้อะไรมา เวลาเกิดมาแล้วดิ้นรนวุ่นวายด้วยทรัพย์สินเงินทองวัตถุเข้าของสมบัติในโลก ก็มาเอามาบำรุงบำเรอร่างกายสังขารอันเต็มไปด้วยของไม่สะอาดนี่แหละ ก็ให้ดูไปจนถึงว่าเวลาคนเราตาย เราตายได้อะไรไป เอาอะไรไปติดตัวไปได้ไหม ร่างกายสังขารที่จิตใจมาห่วงอะไรที่สุดนี่ เวลาตายแล้วนะ เอาไปได้หรือ